โอเคครับผมก็ขอสวัสดีทุกคนเลยนะครับ แล้วก็กลับมาอีกครั้งครับสำหรับเกม pet simulator 99 นะครับ เดี๋ยวคลิปนี้นะครับจะมาสอนจัดหนังสือจัดสมุดนะครับ แล้วก็จะมาพูดถึง combo หนังสือบวกกับ อัลติเมทนะครับว่าใช้อันไหนถึงจะ combo ดี combo โหดนะครับก่อนจะไปเริ่มคลิปนะครับฝากทุกคนช่วยกันกดไลค์ subscribe คลิปนี้นะให้ผมสัก 22 ไลค์ก็พอนะครับ แล้วก็เดี๋ยวฝาก intro สั้นๆ นิดนึงนะครับ
ขอแนะนำร้านซีมายช็อปบริการขายไอดีเกมไก่ตันต่างๆไอดีไก่ตันผลเสือไอดีไก่ตันโมจิผลตื่นไอดีไก่ตันเผ่า V4 tier 10 ไก่ตันอนิเมะแอดเวนเจอร์การันตีตัวละครและดองเพชรอีกมากมาย ทั้งยังมีบริการเติมเกมต่างๆไม่ว่าจะเป็น Free Fire ROV ลิงก์ Facebook และลิงก์เว็บไซต์ใต้คลิปเลยนะครับ
ติดปัญหาในการฟาร์มเพชรเกม pet simulator 99 ใช่หรือไม่ ขอแนะนำ UG Phone เพียงคุณโหลดใต้คลิป หรือใส่โค้ด ZRG ZRG หรือถ้ายังไม่ถูกใจเรามีการขายเซิร์ฟเวอร์ราคาที่ย่อมเยา 7 วัน 30 วัน 90 วัน 180 วัน หรือ 365 วัน หากคุณใช้งานไม่จุใจ คุณสามารถอัปเกรดเป็น GVP ได้ เครื่องจะแรงกว่า UVIP วิธีการซื้อกระแสง่ายเพียงคุณกด 7 วันและกดซื้อที่ขวาล่าง คุณสามารถได้รับบริการได้ผ่าน True Money Wallet แอปธนาคารต่างๆลิงก์ดาวน์โหลดอยู่ใต้คลิปเลยนะครับ ประมาณนั้นนะครับก็ฝากด้วยนะครับ แล้วก็ใต้คลิปนะครับจะมีร้านของผมนะมีบริการขายยักษ์นะครับ ราคาเริ่มต้น 99 บาทนะครับ มีบริการสุ่มยักษ์เริ่มต้น 19 บาทเท่านั้นเองนะครับ ถูกมากๆเลยนะครับ โอเคครับ มาเรามาพูดถึงการจัดหนังสือหรือสมุดกันดีกว่านะครับ ผมก็ได้เตรียมไว้แล้วนะครับ 4 ช่องนะครับโดยการจะแบ่งออกเป็น loadout 1นะครับก็คือ pay to win นะครับหรือของจัดค่อนข้างจัดเต็มนะครับส่วนอันที่2เนี่ยก็เป็น pay to win เหมือนกันนะครับแต่จะเป็นในการหาของนะครับอันแรกจะเป็นการฟาร์มเพชรนะครับลืมบอกไป loadout 3นะจะเป็น free to play และ loadout 4ก็จะเป็น free to play เหมือนกันนะครับเดี๋ยวเราจะพูดทีละอย่างนะเราจะพูดถึงในส่วนของ pay to win ก่อน เริ่มจากเซตแรกนะครับผมเซตแรกเนี่ยจะเป็นในส่วนของการฟาร์มเพชรนะครับฟาร์มเพชรเห็นไหมจะใส่ Diamond Chest Mimic มานะครับก็คือเน้นเพชรประมาณ 60% นะครับของ 40% นะครับก็ยังคงติด Treasure Hunter มาอยู่นะครับก็จะใส่มาส่วนของแม่เหล็กมานะครับจริงๆแม่เหล็กอันนี้นะครับถ้าไม่มีงบหรืองบขาดนะครับใส่เป็นสีฟ้าธรรมดาก็พอนะครับแต่ว่าถ้าคุณไม่ได้ AFK เนี่ยก็ไม่ต้องใส่ก็ได้นะแต่ผม AFK เดี๋ยวต้องใส่แม่เหล็กนะครับงั้นเดี๋ยวตรงขอบๆมันเก็บไม่ได้เดี๋ยวมันจะแหลกนะครับผมแล้วก็ใส่ในส่วนของ speed มานะครับผมต้องการให้มันแบบตีเร็ววิ่งเร็วตีเร็วขึ้นนะครับแล้วก็มันไม่ได้มีอะไรที่แบบเลือดเยอะนะครับพวก Diamond Chest Mimic หรือ Chest Mimic ธรรมดาเนี่ยเลือดมันไม่ได้เยอะนะครับก็เลยใส่มาเป็น critical 1อันเท่านั้นนะครับผมประมาณนี้นะสำหรับเซตเพชร60ของ 40นะครับมาดูส่วนของ loadout 2นะครับเซตนี้นะครับของล้วนนะครับต้องการของอย่างเดียวเลยนะครับแต่เซตนี้เนี่ยเรายังจะได้เพชรอยู่ได้เพชรจากไหนได้เพชรจากการตี Massive Comet แล้วก็ได้จาก Chest Mimic ที่มันมีโอกาสจะสุ่มเป็นกล่องเพชรมาให้เรา นะครับส่วนบอส chest mimic กับ lucky block เนี่ยเพชรมันน้อยมากเลยนะMassive Comet มันได้เพชรเยอะกว่ามั้งถ้าผมจำไม่ผิดนะ อันนี้ถ้าผิดยังไงก็ลองคอมเมนต์บอกกันดูนะครับ ก็เลือกใส่มาเป็น strong เพชรนะครับ แล้วก็ critical เพราะอะไร เพราะว่าบอส chest mimic เนี่ยเลือดมันค่อนข้างเยอะนะครับ ต้องใช้นิดหนึ่งในการตีแบบแรงๆหน่อยนะก็เลยใส่ strong เพชร กับ critical VII ไป นะครับ แล้วก็ Massive Comet เหมือนกันนะครับเลือดมันค่อนข้างเยอะนะครับ ต้องตีให้มันแบบลดเร็วๆ ก็ต้องใส่ damage เพิ่มใส่ critical เพิ่มนะครับเซตนี้นะครับแลกกับของที่ได้มาเยอะมากๆ ถือว่าคุ้มไหมคุ้มครับ คุ้มก็คือเราสามารถฟาร์มของไปขายหรือฟาร์มพวกน้ำยงน้ำยาหนังสืออะไรมาใช้เองได้นะครับ อันนี้ก็โอเคนะ แต่ส่วนตัวของผมนะยังชอบ loadout หนึ่งมากกว่านะเพราะว่าผมเน้นเพชรมากกว่า นะครับ อันนี้ก็ลองไปปรับใช้กันดู นะครับอ่ะมาถึงในส่วนของ free to play นะสำหรับสายไม่ได้เติม นะครับ ไม่ได้เติมงบน้อยนะครับ จัดเซตนี้ไปเลยครับ นี่ครับ Treasure Hunter 2 เพชร2 speed 1นะครับ critical ไม่ต้องใส่ strong เพชรไม่ต้องใส่นะ เนื่องจากว่าเซตนี้เนี่ย มันไม่ได้มีอะไรที่แบบทำให้เลือดเยอะ เข้าใจไหมก็คือแบบในแคเดียมก็พอแล้วเนี่ยตีไม่กี่ทีมันก็แตก นะแต่ว่าถ้าคุณไม่มียักษ์เลย ไม่มีฮิวเลยเนี่ย เอา speed ออกใส่ critical ยังเป็นทางเลือกที่ดี นะครับ แล้วก็ถ้าเกิดว่าตัวคุณเนี่ยแบบไม่ค่อยมีอะไรเลยเนี่ย เอา magnet ออกใส่ strong เพชรยังเป็นตัวเลือกที่ดี แต่เราจะไม่ได้แม่เหล็ก เนี่ยเราต้องเดินเก็บรอบๆแบบเองนะครับเซตนี้ก็ถือว่าดีดีกว่าเมื่อกี้นะครับ แต่มันเสียเวลาที่เราต้องเนี่ยเดินไปเก็บของ นะเดี๋ยวผมใส่เป็นเซตเดิมก่อน ใส่เป็น speed นี่ครับถ้าตัวหัวแล้วใส่ประมาณนี้โอเค นะมาดูส่วนของ loadout 4กันนะครับ loadout 4นี่คือจะพอมีงบขึ้นมานิดนึง นะครับ เอาไว้ฟาร์มของฟาร์มเพชรอันนี้น่าจะประมาณเพชร40ของ60นะครับก็เนี่ยผมเลือกใส่มาเป็น Lucky Block นะครับ เพราะว่าอะไรเพราะว่ามันไม่ได้ตีนานเหมือนบอส chest mimic กับ Massive Comet ไง ต่อให้มันตีนานหน่อยนึงผมก็ใส่ critical ไปแล้วเล่มหนึ่ง นะครับ critical เล่มหนึ่งตีไอ้ Massive Comet กับบอส chest mimic เนี่ยเหนื่อยนะเหนื่อยเหนื่อยเหนื่อยถือว่าเหนื่อยนะถ้าเลือกได้ช่องน้อยใส่ Lucky Block ดีกว่าครับ ได้ของเยอะ เพชรอาจจะไม่เยอะแต่ได้ของเยอะ นะครับก็ Treasure Hunter 2นะตรงนี้นี่ปรับใช้ได้นะครับ ก็อาจจะเอา Treasure Hunter ตรงนี้ออกนะครับ ใส่เพชรไป นะครับ อันนี้ปรับใช้กันได้ นะครับผมโอเค ถ้าตัวไม่ดี ก็เหมือนเดิมนะครับ เอาออกหนึ่งอันใส่ strong เพชรไปคู่กันกับ critical นะไม่จำเป็นต้องใส่ critical 2เล่ม นะใส่เล่มเดียวแล้วก็ใส่ strong เพชรดีกว่านะครับจะได้ทั้ง damage critical แล้วก็ damage ตัวละครเพิ่มขึ้น 120%ได้จาก 2 ทาง นะครับลองปรับใช้กันดูนะครับอาจจะเอา นี้ออกใส่ speed speed ยังเป็นทางเลือกที่ดีนะ ผมแนะนำนะ เพราะว่าผมใส่ปุ๊บเนี่ยเพชรกับของจะได้เยอะขึ้นจริง ๆ มันเร็วมากจริง นะครับ ประมาณนี้นะสำหรับ4เซตที่ผมได้เตรียมให้ทุกคนได้รับชมนะครับ มาส่วนของอัลติเมท นะครับเดี๋ยวผมหยุดตีก่อนหยุดตีก่อนเดี๋ยวเก็บตัวก่อนเก็บตัว เก็บตัว chest spell ของผมนะครับอยู่ที่เลเวล74นะครับเป็น chest spell ระดับ Celestial นะครับผมจะลองดูนะว่ากดปุ๊บเนี่ยมันจะมาเดี๋ยวมันจะมากี่กล่องนะครับ ปุ๊บ มา3กล่องนะครับแบบนี้ลองตีดูครับ นี่ครับ drop ของเยอะมาก drop ของเยอะมากลองตีกล่องนี้ ปึ๊บนี่ของเยอะมาก อุ้ยของเยอะจริงว่ะอิ่มอ่ะจุกอ่ะจุก นี่นะครับถ้าคุณไม่มีงบไปซื้อ chest spell เอ้ยไม่ใช่ ถ้าคุณไม่มีงบไปซื้อ chest mimic นะครับ chest spell เป็นคำตอบที่ดีมาก ราคาถูกมาประมาณเกือบ3เท่าเลยนะครับดีมากๆเลยนะครับซึ่งถ้ามันใช้คู่กับ chest mimic เนี่ยมันก็จะดีเข้าไปอีกถูกไหมได้ทั้งของได้ทั้งเพชรออกมาถี่มากๆนะครับแนะนำเลยนะครับเป็น combo ที่ผมคิดว่าน่าจะดีที่สุดแล้วนะณตอนนี้ในการฟาร์ม นะครับก็คือทุกเซตต้องมี chest spell แล้วก็ chest mimic ต้องมีของโคตรดีนะแต่มันไม่ใช่ free to play ไงเข้าใจ มันแพงอ่ะมันแพงมาก นะครับสายฟรีก็อาจจะอยู่ยากนิดนึงนะครับแต่ถามว่าเล่นเกมนี้ได้ไหมสายฟรีเล่นได้นะอยู่ได้อยู่ได้แต่ อาจจะอยู่ยากนิดนึง นะพยายามเล่นอีเวนต์เยอะๆนะครับถ้าเป็นสายฟรีนะมียักษ์ไหมสุ่มก็สุ่มมีอะไรให้ทำก็ต้องทำนะจะตามคนอื่นทันนะส่วนไอ้คนที่มัน pay to win หรือสายเติมเนี่ยมันของ full ยืนฟันสุดท้ายแค่นี้มันก็ได้เพชรได้ของแล้วนะไม่จำเป็นต้องไปเล่นกิจกรรมอะไร นะครับประมาณนี้นะสำหรับคลิปนี้ นะครับ chest spell กับ chest mimic โคตรดี แต่ chest spell เนี่ยมีโอกาสที่ราคามันจะตกนะเพราะว่าวิธีการหาเนี่ยมันสามารถหาได้อยู่ตลอดเวลานะอันนี้ก็ระวังระวังนิดหนึ่งอาจจะรอให้มันลงก่อนแล้วค่อยซื้อ หรืออาจจะซื้อรีบใช้รีบซื้อรีบขายประมาณนี้นะครับแต่ chest mimic เนี่ยผมคิดว่าน่าจะไม่กลับมาขายแล้วนะน่าจะเป็นของ limited ไปเลย นะครับมันเป็น เขาเรียกว่าอะไรอะหนังสือตอนซีซั่นแรก ๆ ที่ออกมาเลยอัปเดตแรกๆนะครับโอเคผมก็สำหรับคลิปนี้ประมาณนี้นะชอบคลิปนี้ฝากที่จะกดไลค์ subscribe คลิปนี้ผมด้วยละกัน นะครับ ก็สำหรับวันนี้ไปแล้วผมเย้